ขอเชิญวิทยากรลูกเสือ ออกมาแสดง เตรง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  ป้าเมียมาเลยป้าเมียมาเลยอายป้าเมียมาเลยป้าเมียมาเลยอายใจบ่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 เร็วหน่อยสิอาใจบ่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 อ้าว หยุด
รอรอรอนะคะวิ่งหน่อยเร็วหน่อยอ่ะ กองตรง ทั้งหมดทำความเคารพท่านประธาน ลดมือลง ขวาหัน หน้าเดิน
ขอนำพา ทุกท่านพบกับการแสดงอันหฤโหดหฤหัน จากวิทยากรลูกเสือ เครือข่ายปลาปากสว่างวิทย์ในชื่อการแสดงชุด
สะออนออนซอนศิลป์
ทำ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  ทั้งหมด ตั้งวง1 2 3เรียบร้อยเนาะ กับผู้ชายมีผู้เดียวกันให้ไก่ให้ขี้ในกับบ่ได้ทีนี้แล้ว
อ่อนซ้อนหลายเด้ น้องสาว นั่งน้องสาวนั่งตักพี่ก็ได้
โอ้ได้กันมื้อนี้ละวะ
มาเอาไปสองคนเนาะเนี่ย ให้เขาถ่ายด้วย
ก็บอกอายพี่อายสางอายเจ้าที่เจ้าทางเนาะ
ตอนนี้ขึ้นแล้ว ขึ้นไปแล้วตอนนี้
เลยไม่อยากขึ้น ขนาด
บ่ไหวแล้วนี่ น้องเดี๋ยวพี่ให้ทิป
เป็นภาพบรรยากาศที่คุ้นเคยเนาะ เป็นตาช่างแค่ละสู
อืม
แม่นผัวผู้ใดแม่นผัวผู้ใด มาถือใจทักแน่ แด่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 ให้กอดน้ำแน่ได้บ่ หมอหมอ หมอหมอเธอเอาสิท้า
ต่อคิวต่อคิวเทละคนเด้อบ่ต้องว่า
ไปมึงไปก่อนสนะ
น้องจะเอากี่ชั่วโมง เดี๋ยวพี่พาไป
สัปดาห์หนึ่งมีอยู่7 วันเธอเสียเมื่อใด
เอาวันจันทร์อังคารพุธ
สามมือแล้วบ่
เธอเสียเมื่อใด
ป๊าด
สุก มันบอกเอา เหลือเมื่อใดแล้ววันนี้ให้กู วันอาทิตย์บอก วันอาทิตย์ผมอยากได้บันไดในวันจันทร์ผัดมาทำงานเนาะสู โอ้มาขาดทุนเลยเนาะกูบัดที่เนี่ย
สู มึงเอามืดละกูจะได้มือใด
ตอนนี้เลยว่าล่ะ
อันให้ท้าเนี่ยเนาะอ้าย
พ่อ
อัน
เมียเด้ออายบ่แม่นควายลามอยู่ทง แสนชั่วโมงบ่สิโคงมาหา กัน บ่แม่นดิน บ่แม่นทรายคือใจอายสิมาดัน ถ้าบ่ให้ความสำคัญอย่างงอ มา
เออ
ก่อนที่ไปหนามาหลัง พอออกกระเทยทางกาฬสินธุ์ขอคารวะพอออกกระเทยป่าปากสุขุสุคนเด้อค่ะ เป็นแม่พอออกค่ะ พอออกกับแม่แม่นพอออกธรรมดา49ชำนาญการบุญเลยค่ะ เงินเดือน160,000ค่ะ
เที่ยวสานเสนอ
โอ้เที่ยวการโอ้คอยลงวิทยาฐานะเจ้าของแม่ป้า
บ่เป็นอย่างดอกเขาบ่ถือดอกผีบ้าเว้า
เชี่ยวชาญเชี่ยวชาญมาน้ำหาผัวน้ำหาผัวมาแต่กาฬสินธุ์พุ่น
ที่รักจ๋าเสียงไผ่น่ะจังแม่นบ่มวนเนาะเสียงเท่าเท่า
โอ้ ยน้ำหาผัว ได้ผัวเด็กน้อยได้ผัวเด็กน้อยนำมาตั้งแต่
เสียงคือจังอยู่ในขอบในเรา
ขามสกลนครมาจนฮอดป่าปาก
เสียงไหววะ
ผัวชื่อว่าแบ่งค่ะ เป็นครูอยู่โรงเรียนป่าปากนี่แหละ
สู
ผัวเด็กน้อย
สูซื้อคือผัวเขาเลยว่ะ
แต่ว่า
แม่นมึงอยู่บ่
ข่อยมีสายลับ
หลายแบ่งอยู่เลย
มันว่ามันมากินเหล้าน้ำเมียน้อยนี่ล่ะ
เอ้าสู เฮ้ย
มันบ่ได้แบ่งเดียวเลย
บ้าตีทอง โอ้ บักอันนี้
ผัวจ๋า
หยุด ชูหยุดเดี๋ยวนี้
เดี๋ยว
มึงรู้ไหมว่าผัว
มึงมาไหนก็มานั่งอีนี่
ไปเลย โอ้
มึงมาไหนก็มานั่งอีนี่
มึงรอกูกู้หนี้ธ.ก.ส.กับหนี้สหกรณ์คู่มากเลี้ยงเมียน้อยนี่บอก
มึงมานำกูเห็นนะ
กูยก อ้าวบักอันนี้มึงมานี่เลยมานี่
เอา เรามึงกินนะ
มึงมานี่ มึงเป็นยังตีโดนไปกูขอถามมึงก่อน
ยังวะ เฮ้ย จะหัวมึงเข้าห้องหนาบ่ได้กู ไปหามึงไม่ได้แล้ว
เข้าหน้าบ่ได้กูก็เข้าหลังได้อยู่แหม
กูเมื่อยกูท้องเหรอแม่
โอ้ บักอันนี้
มึงเข้าได้ทางหลังเนาะ
นี่บอกเมียหน่อยมึงนี่บอก
เออ
โอ้ คันมึงสิเป็นจังสี่มึงป่ากับกูมือนี่เลยเป็นต้นไป
ป่าเลยจ้าที่รักจ๋าป่าเลยป่ามันเลยจ้า
มึงป่ากับกูมือนี่มูลมั่งสังขยาเอาไป
โอเค
ปั่นกันในมือนี่
กูตัดสินใจแล้วมื้อนี้กูสิปากับมึง
มึงป่ากับกูเลย นี่ท่านนายอำเภอกันอยู่นี่กูที่ให้เพื่อนเป็นพยานให้ เป็นพยานให้หนูในเด้อค่ะท่านค่ะ
ป๋ามาเลยอ้ายป๋ามาเลย
ป่ามันเลยจ้าที่รักจ๋า
ทะเบียนสมรสก็หากระจดเมื่อวานนี่ได้สิปา
จดมือว่ายามือนี่
เอ้ย
ก็สวยเนาะ
คุยกันเรื่องสมบัติเลยอ่ะ
สมบัติพัสถานมึงที่ปั่นกับกูจังไหน
เอา
เอาไอ้เอาเล่าเอาเล่า
เหล้าอยู่ในเฮือนกูสิเอา
เออมึงอยากได้เหล้ามึงมาเอาเลยเหล้าแต่ว่าอย่าเฮ็ดเข่ากูเฮียกันแล้วกันนะ มึงเอาแต่เหล้าไปเอาเข่ากูไว้คือเก่า มึงเสียอย่างนี้
ชัวโองแดงกูกินน้ำอาบน้ำอยู่หน้าเฮือนน่ะกูก็เสียวกันเหรอวะ
มึงยกเอาแต่โอ่งอย่าเฮ็ดน้ำกูเฮียกันแล้วกัน กูสิเอาน้ำไปใส่
โอ้ย
เบิ่งบักนี้มัน
มึงเอาอย่างนี้
เอา มีสามตอนกูกันมา3 ล้าน 5กูคือดีแล้วแบ่งกันคนละครึ่ง
หนีสหกรณ์ 3 ล้าน
ตัดสินใจแล้ว
5มึงเอาไปเลยนายอำเภอสิบ้านกูบ่ตะปอด
โอ้
ทุกเขายังผิดเอาอยู่ดิ
เอาสิ โอ้
ที่รักจ๋าที่รักจ๋า
เอา
ที่รักจ๋าสุภาพสิใส่ซอยสิใส่ซอยดอก
อ้าวเมียน้อยกูจะใส่สวยแล้วมึง
มึงคิดว่ากูสิตันซ้ำมึงแม่นบอกกูยังสาวกูยังสวยเห็นบอกกูไปสีดหน้ามาหนีเมโสหน้าใสนี่ ว่าเห็นบ่นี่
โอ้ ยผู้ใดสิเอามึงเด้
เมโสหน้าใสนะจ๊ะ
โอ้ยนี่ก็ผีบ้าเลยแล้วแต่เอามึงนะ
กูหาผัวไม่ได้ก็แล้วกัน
ย้ำมาเนี่ยมันไกลกัน
ที่รัก
มาหาแน่ขึ้นฮอดน่ะ
หาผัวไม่ได้ก็แล้วกัน
จ้าที่รัก
มึงเมียน้อยกูแน่นี่
สี่คนกูนี่มาบอก
ผัวน้อยกูกับมีคือกันแม่นว่าพี่น้อง
มีแต่ ผู้ใดผัวน้อยมึง
ผัวน้อยกับมีคือกัน
เอาสิ
ผัวน้อยมึงสิเป็นตำแหน่งหยัง
นายอำเภอเมืองคนต่อไป
โอ้
เขานี่ละผัวน้อยกู
มึงสิได้ผัวเป็นนายอำเภอเมืองคนต่อไปตี
ดำรงตำแหน่งภาษาอย่างครูผู้ช่วย
เขาเห็นหน้ามึงก็ย่าน แล้ว
ไปเลยมึงไปเลย
เออโอเค
ป๋ากับกูเมื่อ
เดี๋ยว
ไป
กูไปกับพี่น้อยกูไป
ฉลองฉลองฉลองเขาได้ผัวเขามาแล้วจ้า
เดี๋ยวคืนนี้พี่จัดเต็ม จัดไหนฮะ
เอาผัวของเราผัวของเรา
ที่รักจ้าที่รักจ้าเขาต้องมาฉลองกันสองคนนะ
มาที่พูดให้นะ หรือเมียอยู่บ้านเราแต่มานำผู้เบาเมียเพ้อบ่
สนใจกูขนาดเลยมันปาเมีย
มันเป็นเรื่อง
ไอ้เบิ่งเลยนะไอ้สิเอาไข่วันใดนั้นเลือกเลยจ้าไอ้แบงค์จ้า
ในน้องก็บ่เอาดอก
กินอีกกินอีก เอ้ยพอวันไซเราซื้อเลี้ยงตัวแล้วบ่แม่นคนขี้ที่ตัว
เชิญได้ไปนะ เลิกเบามี ผู้เบา
มืออื่นหันยากับมันแล้วให้ฟ้าวมาหาน้องเด้อจ้าเด้อ
ได้จ้าน้องได้ เดี๋ยวตอนนี้เลย
โอเคค่ะ
ในที่สุดผัวของเขาก็เป็นผัวของเราและเราและเรา
ใช่จ้า ไปไป เข้าไปซื้อชุดใหม่ฉลองผัวเข้ามืออื่นไป
เอาลงมากุมารทองลงมา เออ ขอเก้าอี้นะขอเก้าอี้นะ โอ้ย เอาถอดหนาวทำไมเออ นั่งนี่กุมารทองนั่งนี่ เฮ้ นั่ง ให้มันคือแม่ล่ะเออคือกุมารทองดีแม่ โอ้ยมื้อนี้สำนักเซียนเจ้าแม่แข้งอุ้ยบ่มีไผโซไผงูไผซัวมาหาบ่น้อย
ภาษาผัวกูสิเงินอยู่บอก
โอ้ยลูกน้องไปเบิ่งดู
อาจารย์แมนลงหน้าดาบทองอยู่ใส่น้อง
ไปเบิ่งดูมีไผมาหาเขาอยู่บ่เพื่อได้เงินใส่แน่
ล่า ครูดูใน TikTok ทำไมมันมีอาจารย์แมนนะดาบทองให้ผัวรักผัวหลง
คือแน่แม่
ครูอยากได้ผัวเด็กหน่อยได้เดี๋ยวนี้
ช่วยกันทำ
ตามหาสำนัก
เออ
ปากมันมีบ่นอน
เออ
ไปเฮ็ดซะมือนี่เป็นต้นไป
ตาเหลือกตาล้านมันก็เฮ็ดไป
อันไหนก็เอี้ย
นี่จ้านี่จ้า เออเฮ็ดไปมันไม่ถึงแล้ว
สำนักบ่ ข่อยสิลองดูดวงเบิ่งกัน
หิวเขาก็อดเอา
เป็นจังไดผัวอีนี่คือเฮงซวยแท้
หิวเขาก็อดเอาคนมาแล้วคนมาแล้ว แกงน่ะแม่มือน่ะ
โอ้ยสุจ้ายา
โอ้ย
สวัสดีจ้ายาเท่า
สวัสดีจ้า อันเป็นพวกหรือเป็นผอบ่เดี๋ยวนี้
ว้าย
เป็นน้ำหนัง
คือสีคิ้วแท้
อันให้ทักแน่
ว่าจังไหนค่ะ
ผัวโตมีเมียน้อยบ่
เนี่ย
แม่หมอเห็นได้ดูนี่ แต่ว่า
คิวอีเหลียว กดที่คอยรู้
จังซี่ เมียน้อยน่ะมันบ่ได้งามส่ำโตเลย
แมน มันจะสวยได้ยังไงมันไม่ได้ฉีดเมโสหน้าใส อะไรมันจะเท่าเมโสเนาะ ฟิโลเน่ลาโมเน่อย่าเท่าอย่างหัวเราะ โอ้ยอย่าเท่านี้
เจ้าแม่ถามบัดทีนี้
ค่ะว่าจังไดเนาะ
ตัวอยากได้ผัวตัวคืนบ่
ว่าอยากได้ผัวเก่าอยากได้ผัวใหม่อยากได้ผัวในอำเภอ
โอ้ย
จะมาหาดีล่ะ ได้ยินซาได้ยินลือไปหอดเมืองกาฬสินธุ์ ว่านย่าแม่นี่ลงหน้าด่างทองหมด
ผัวในอำเภอบ่สู้ผัวปลัดดอก
เนี่ย
ข่อย confirm
ว่าบ่ได้ดอกเพิ่นมีผัวประหลาด โอ้ยปฏิเก่ามาอ้าง
แต่กูอ้างเนี่ยเอา เจ้าแม่แข้งน่ะมีของดี
ว่าค่ะ
ได้ของดีมาใหม่ ลอยมาแต่น้ำของน่ะ
โอ้ยอันนี้ข่อยก็เคยได้ยินมากคือกัน
ศักดิ์สิทธิ์คือหยังนี่
ลอยมาแต่ว่าขามฟังมาผิดบอกค่ะ
ให้เจ้าลอยอ่องลอง เฮียงกันลองซองมาดูแล้ว
แม่นบอกค่ะ
ทำโตบูซ่านี่ผัวโตนี่ห่อนสิกลายเป็นเย็น
จากห่อนไก่เป็นเย็น
จากก็ฮักโตกะสิหลงโตรักกูหลงกูรักกูหลงกู
โอ้โห รักกูหลงกู
ข่อยมีรูปปั้นใหม่นี่หมาดมาดเลยนี่กุมารทองเอ้ย ก็บอกพี่เอ็มขัน กุมารทองเอ้ย
สุดเจ้าบ่ได้ต้มข่อยบ่นี่ อย่าว่ามาต้มมาตุ๋น
ว่าต้มแล้วเนาะเบิ้งในแหม่หน้ากุมารทองนี่แหม่กุมารทองเอ้ย พอไหมเนี่ยนะจักตัว เบิดเวลาบอก
คันแม่นอันนี้เด้อ เจ้าสิให้ข่อยบูชาจักบาท
ไว้ก่อนบูชาโตตรงนี้ของเส้นไหวเด้
ของเส้นไหวบ่
แมน
ข่อยกระเตรียมมาอยู่แล้วของเส้น
มีอยู่บ่ล่ะ
เขาปุ่นนี่แล้ว
เอากระเซ็นเขา อย่างเหลืออาหารกลางวันเล็กน้อยบ่หรืออะไร
เอาเจ้าบัดว่ามันบ่เส้นบ่เขาปุ่นนี่
กระเซ็นอยู่เอามาสั่นเอา
สาธุเด้อ
เอาเส้นไหว
เตรียมลูกหลานเด้อเมื่อใดก็ได้
มึงจะกินเพิ่นโซ่เพิ่นได้หลักจะฟ้าวกิน นอกจากข้าวปุ้นแล้วมึงมีหัวหมูหัวหมาบ่ล่ะ
บ่มีแหละเขามาเว้าเรื่องราคาก่อน
เอา ข้าสั้นจังซี่
ข่อยอยากได้แห้งได้เดี๋ยวนี้
กะหูอยู่
แต่ว่าข่อยย่านมันบ่แม่นของจริง
เอาก่อนอื่น
เอ้ย
โอ้ยเพิ่นแสดงอิทธิฤทธิ์ เพิ่นแสดงอิทธิฤทธิ์
อิทธิฤทธิ์อย่างคือเจ้าอ่ะจังสิ
อิทธิฤทธิ์เอาเขามาต่อรองราคากันสักก่อน
เอาเจ้าว่าราคามาคันสู้ได้ข่อยสิสู้เลย
โย
ข่อยนี่รวยข่อยนี่รวย
มันออก เออกูหูแล้วของดีปานนี้มันก็350,000 พุ่นแล้วเนาะ
350,000บ่แม่นพระฤาษีบ่แย่
บ่เพิ่นจิตออกเพิ่นออกจิตเพิ่นออกเออจิตเพิ่นออก
ติดเพิ่นออกโอ้กุมารกุมารกุมารนาคีเนาะ
เอา 350,000
350,000
แม่น
350,000ข่อยขอพิสูจน์เบิ่งเนี้ย
เอา พิสูจน์ก็ได้เห็นบ่เพิ่นปกติเลยเด้
ลูกเจ้าหิว
เจ้า
ข่อยตาฝาดเนาะ
เออเจ้าสาวฝาเจ้าสิ
ข่อยตาฝาดว่างั้น
ให้เจ้าทดสอบเบิ่งก่อนก็ได้
ข่อยได้ยินเสียงซาเสียงลือเสียงลือเสียงเล่าอ้างอันใดพี่เอ่ย
เออมาทดสอบเบิ่งก่อน
เว้าก็ได้แม่นบอกกุมารทองนี่
กุมารเอ้ย เอ้ยถามอะไรรู้จัก
รู้จัก
หญิงรู้จัก
หญิงรู้จักแต่ว่าเดี๋ยว
ชายรู้จัก แนวใด
ข่อยสิปิดตากุมารเจ้า
เออมาทดสอบเลยบอกเลย350,000เจ้าบ่ต่อจักบาทเออคอยบอกเลย คุ้มไว้ มึงเห็นไข่หนาไข่ตายกูเด้อ
เอาทดสอบให้ข่อยเบิ่งดู
มึงอย่าเห็นไข่หนาไข่ตายหิวเข่าก็อดเอาสักก่อน
เอาแม่
เจ้าเย็นเย็น350,000
ขอบคุณ ข่อยขอทดสอบเองได้บ่
ได้
กุมารทองเอ้ย กุมารทองเอ้ย หญิงรู้จัก
หญิงรู้จัก
ชายรู้จัก
ชายรู้จัก
ชายคนนี้เขาใส่หมวกไหมลูก อย่าสอบเบิ่งแบบ
ใคร
ชายคนนี้เขาใส่หมวกไหมลูก
ใคร
ใส่กางเกงในสีอะไร
น่าจะสีเทา
เอาโซ่กันโซ่กัน
รักไปเบิ่งเนี่ย ศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ครับ
เห็นบอเจ้าแม่บอกแล้ว
ศักดิ์สิทธิ์อุ้ยแต่ว่า
350,000เอามาแม่ยังแม่พอ
ข่อยขออีกบทพิสูจน์หนึ่ง
มันก็มาหลายเถื่อหลายที่เธอเลยจ่ายกับว่าจ่ายถูก
จูดว่าใหม่ข่อยให้600,000
600,000
ใช่ไหนแม่ จูดว่าใหม่ข่อยใจ600,000ละ จูดซอยใหญ่
เราอยู่เล่นๆซื่อๆมึงอย่าญาติไหมล่ะ
จักเล่มจะเบิ่งจักเล่ม
โว้ยมึงอย่าไปญาติเทียนซื่อๆมันบ่แม่นมากระโพกเออ600,000
จูดว่าใหม่กูติจ่ายมันเลย600,000
600,000ลูก600,000มึงยกมาขึ้น
แล้ว 600,000 แล้ว600,000
600,000 เออ ผมกุมารทองกูสิยังบ่เนาะ
แต่ว่ามามือนี่ก็เอา
เอาแท้บ่เดี๋ยวนี้
มาฟ้อนบวงสรวงก่อนจะฟ้อนบวงสรวงพอ
เอาแท้บ่เดี๋ยวนี้ยังแม่พอ
อันขอจังหวะผู้ใช้ในอาจารย์นักดนตรี
เอา มึงเบิ่งเพิ่นดีๆก่อน กูล่ำนักอยู่บ่เนี่ย
โอ้ยนอ อ๋อ ละทานผู้ฟังเอ้ย
เฮ้ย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 
อย่าลบไหมล่ะอย่าลบไหมล่ะ
ชายเอ๋ยอายได้ยินบ่เสียงน้องของน้ำตาอื่นยศ สาวผู้ไทยให้สะอื่นมายืนเอินใส่พี่ชายอายเอ๋ยกูว่าแล้ว โอ้ ทุกทีมาที่ต้มติดหัวกูว่าแล้วกูว่าแล้ว
แต่ว่ามึงสิงอเนาะ
มึงจะมาโกหกผอ49ได้ยังไง
โอ้ยจะเห็นมึงมาถู
มึงมาเลยอีแม่หมอกูจะจ้างตำรวจมาจับมึงคุณตำรวจ คุณตำรวจ จับมาเลยค่ะจับมาเลย จับมาเลยอีนี่มันต้มตุ๋นจับมาเลย
ฟังตำรวจอยู่บ่พูดซิบอยู่บ่พูดซิบอยู่บ่
ว้าตำรวจลืมหัวสิ
บัวใหญ่ลืมหัวสิบบ่นี่ลืมหัวสิ
ตำรวจอย่าลืมหัวสิบค่ะ ขอบคุณค่ะ การแสดงจบแล้วนะคะ
ค่ะ